สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องครับ สวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะครับ
สวัสดียศค่ะ
โอ้วันนี้นะครับบอกคุณผู้ชมเลยว่าประเด็นที่เรานำมาวันนี้บอกเลยว่าอัดแน่นมากๆ แล้วก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้สังคมให้ความสนใจกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของโจรอาละวาดกับโจรนินจาที่มีการขึ้นบ้านหรูไปแถบนนทบุรีกันด้วยซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าการแต่รูปคดีจะเป็นอย่างไร
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงที่2นะฮะ
ส่วนช่วงที่ 3 ค่ะ มาดูแลกันเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ การอักเสบเนี่ยถ้ามันอักเสบภายนอก เป็นแผลอักเสบแผลเปิดเราเห็นเรารักษาได้
ครับ
แต่การอักเสบภายในร่างกายต่างๆ จะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ามันอักเสบตรงไหนบ้าง มีวิธีป้องกันอย่างไร ดูแลอย่างไร เดี๋ยวติดตามได้ในเบรกที่ 3 ค่ะ
ส่วนในเบรกแรกวันนี้นะครับเรามาอัปเดตพาดหัวข่าวของหน้าหนังสือพิมพ์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปเริ่มต้นที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับขยายกักตัว 21 วันสกัดเชื้อแอฟริกาใต้ป่วยใหม่ 143 เสียชีวิตอีก 2 ต่อกันด้วยหนังสือพิมพ์แนวหน้าครับโควิดจากปทุมธานีลาม 6 จังหวัดโคราชสะเทือน 7 ขวบป่วยสั่งปิด 2 หมู่บ้าน หนังสือพิมพ์เดลินิวครับจองสิทธิ์ทะลักกรุงไทยคุณยายโดนตะคอกน้ำตาไหลไม่ได้เราชนะขยายเยียวยาลูกจ้างรายวันแต่ก็ต้องบอกนะฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราชนะถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ค่ะ ใช่
และก็กลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเพราะว่าเห็นบอกว่าไปในหลายพื้นที่เนี่ยคนมากันเยอะมากๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันแรกที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน เป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต่างๆ ได้มีโอกาสได้ลงทะเบียนเราชนะ วันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ กับการลงทะเบียนเราชนะกับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษอย่างที่บอกไปผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ไม่ได้ หรือว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการ ต้องบอกว่าหลายจังหวัดเนี่ยมีคนเดินทางมาลงทะเบียนกันเยอะมาก ธนาคารกรุงไทยค่ะ เขาจะไปเปิดตามจุดต่างๆ แบบนี้ แล้วก็ให้บุคคลที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเนี่ยมาลงทะเบียน ปรากฏว่าตั้งแต่เช้านะมีคนมาต่อคิวกันเยอะทีเดียวคือทางธนาคารเนี่ยก็มีการประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะมาลงทะเบียน 1 เลยคุณต้องวางแผนการเดินทางให้ดีนะ 2 เลยปฏิบัติตามมาตรการโควิด -19 ค่ะหน้ากากอนามัยอย่าลืมนะคะ ไปถึงให้เว้นระยะห่างกันด้วย และที่สำคัญ เขายืดเวลาให้แล้วฟังดีๆนะคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องรีบต้องเร่งเขายืดเวลาให้คุณลงทะเบียนเนี่ยไปจนถึง5มีนาคม5มีนาคมฟังดีๆนะคะทยอยไปลงทะเบียนกันได้เรื่อยๆแต่ถ้าคุณเดินทางไปแล้วสิ่งที่คุณห้ามลืมบัตรประชาชนเช็คให้ดีว่าบัตรประชาชนของคุณเป็นแบบสมาร์ทการ์ดหรือเปล่าเพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งค่ะเป็นบัตรแบบบัตรอ่อนอะบัตรรุ่นเก่าอะซึ่งใช่ซึ่งในบัตรเนี่ยเขาเขียนว่าบัตรใบนี้ใช้ได้ตลอดชีวิต
ถูกต้อง บัตรเคลือบอะ ครับผมอันนี้ก็ต้องไปเปลี่ยนก่อนนะครับให้เป็นบัตรที่เป็นรูปแบบใหม่เพื่อที่จะง่ายต่อการลงทะเบียนมากยิ่งขึ้นใครที่ยังเป็นบัตรรูปแบบเก่าก็ไปที่สำนักงานเขตก่อน
ค่ะ ใช
ไป่เพื่อไปเปลี่ยนบัตรประชาชนในรูปแบบใหม่ก่อนที่จะมาลงทะเบียนนะครับเพื่อความรวดเร็วในการลงทะเบียนกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะใครเคยเป็นบ้างอยู่ๆไม่ได้เศร้าไม่ได้อกหักไม่ได้อะไรแต่น้ำตาไหลเฉยเลย
โอ้ยฝุ่นเข้าตาหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคือบางคนบอกว่าก็อยู่ในห้องปิดดีๆอ่ะ
ครับ
บางทีใส่แว่นด้วยใส่แว่นตาดำเนี่ยแว่นตากันแดดน้ำตาไหลอีกแล้วจ้าเดี๋ยวหัวตาเดี๋ยวหางตาเดี๋ยวหัวตาเดี๋ยวหางตาตกลงเราเป็นโรคอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะนายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาติตกลงไอ้ที่น้ำตาไหลบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ
อืม ครับผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยคือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาไหลพอบอกว่าน้ำตาไหลบ่อยๆมีการขยี้ตาแต่ก็ยังมองเห็นได้ดีคือบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยอย่างที่พี่ฝ้ายบอกนี่แหละแต่น้ำตายังไหลอยู่ตลอดเวลาผลสรุปสุดท้ายไปตรวจไปตรวจมากลายเป็นโรคท่อน้ำตาอุดตันตอนนี้คือต้องสังเกตกันครับว่าจริงๆแล้วสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากอะไรและโรคนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวคุยกับคุณหมอตอนนี้พยายามติดต่อกับคุณหมออยู่นะฮะ
อืม เออ ใช่ คือแต่เราอะหลายคนเข้าใจว่าพอน้องยศพูดบอกเป็นโรคท่อน้ำตาอุดตันมันก็ต้องน้ำตาไม่ไหลสิเพราะมันอุดตันแต่ทำไมน้ำตาถึงไหลแล้วมันเกิดจากอะไร
ครับ นั่นสิ ไปถามคุณหมอเลยดีกว่า
ค่ะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายแล้วค่ะคุณหมอขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอขา
ไปท่านผู้ชม
ค่ะ โรคท่อน้ำตาอุดตันมันคือโรคอะไรคะคุณหมอคะ
โรคท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยเป็นภาวะผิดปกติที่เกิดจากท่อน้ำตา ที่ ต่อมน้ำตาผลิตมาและไม่สามารถระบายออกจากท่อปกติได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ครับ
แล้วจริงๆสาเหตุของโรคนี้เกิดขึ้นได้ไงฮะ
แล้วก็ จริงๆแล้วโรคนี้เนี่ยเกิดขึ้นส่วนใหญ่ในเด็กทารกที่คลอดออกมาใหม่ๆนะครับประมาณสัก1
ครับ
เดือน2 เดือน เนื่องจากการเจริญเติบโตของลิ้นปิดเปิดเนี่ยจะยังไม่ปกติ และก็พออายุมากขึ้นก็อาจจะหายไปเองนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่วนในผู้ใหญ่เนี่ยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดเกิดได้ใน ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 35 40 40 ปีขึ้นไปครับ
อืม
แล้วก็บางท่านบางคนก็ไม่สามารถอธิบายสาเหตุได้แต่บางคนก็จะมีภาวะติดเชื้อในโพรงจมูกไซนัสอักเสบเกิดอุบัติเหตุหรือว่าคนที่เคย
ครับ ครับ
ค่ะคุณหมอขาอาการเริ่มต้นของโรคนี้ที่เราพอจะสังเกตได้คืออะไรคะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอยังอยู่ในสายไหมคะ
รบกวนคุณหมออาจจะต้องปิดทีวีนิดนึงนะฮะหรือว่า อยู่ในห้องที่เงียบนิดนึงครับเพื่อป้องกันเสียงวีดด้วยนะฮะคุณหมอยังอยู่ในสายหรือเปล่าเอ่ยตอนนี้ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้ทีมงานจัดการเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสายก่อนนะฮะอย่างที่บอกกันไปว่าโรคท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นโดยเฉพาะในผู้ใหญ่เนี่ยคือยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
ค่ะ ใช
แต่ต้องมีการระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาความสะอาดเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้นะฮะแต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกสาเหตุคือยังไม่แน่ชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะเกี่ยวกับเด็กด้วย
่ ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคนที่โตไปแล้วที่ยังไม่รู้สาเหตุเนี่ยพอมันอุดตันไปมากๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะอักเสบได้
และมันที่สำคัญมันลุกลามไปในส่วนอื่นๆของร่างกายเราได้ด้วยเพราะฉะนั้นเองต้องระมัดระวังตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้กันด้วยนะฮะส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนดีกว่าครับและเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโจรนินจากับความคืบหน้าของคดีครับ
คืนนี้เบาๆวะล่ะ กินเบาๆ เต้นเบาๆ เบาๆก็เบาๆ ชาวลีโอ วันนี้รวมกันเบาๆวะล่ะ
รวมกันมันกว่าโซดาลีโอ
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์โจรนินจาขึ้นบ้านในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับทำให้ลูกบ้านเกิดความไม่ปลอดภัยซึ่งโจรตอนนี้นะมีการลักษณะที่ไปก่อเหตุนะครับในการที่จะไปลักทรัพย์ในหลายบ้านซึ่งล่าสุดยังไม่สามารถที่จะจับตัวได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของคดีนี้ดีกว่าว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าเกี่ยวกับโจรนินจาในครั้งนี้ฮะ
คุณรันตอบ
ค่ะก็ตอนนี้ค่ะเหมือนตำรวจเนี่ยกำลังเก็บอัตลักษณ์และรอผลพิสูจน์หลักฐานพวกลายนิ้วมือรอยเท้าอะไรต่างๆค่ะ
ครับ
ความคืบหน้าของคดีอะค่ะ
คือตอนนี้คือสิ่งที่เราเห็นมีหรือว่าหลักฐานที่มีอยู่คือเรื่องของแค่รอยเท้า
แค่รอยเท้าและรอยนิ้วมือบ้างค่ะเพราะว่าในเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ยบางบ้านค่ะโดนถอด
อืม
memory card ออกไป
โอ้เห็นบอกว่าตามข่าวมีการหักทิ้งด้วย
ค่ะ มีการหักตัวชิปออกแล้วก็อาจจะไปตกหล่นไว้อีกบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืมแสดงว่าเขาในวันหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะขึ้นมากกว่าหนึ่งหลัง
ค่ะ น่าจะหลายใช่ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่เลย
ค่ะ
มีกี่หลังคะ
ค่ะ มีทั้งหมด380หลังค่ะ
380 หลังแต่คุณบอกว่าหมู่บ้านคุณไม่มีกล้องวงจรปิดเลย
มีจุดเดียวที่ทางเข้าออกหมู่บ้าน
ครับ
ครับ
CCTV จุดเดียวค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ คือตอนเราซื้อเนี่ยมันมีในสัญญาซื้อขายไหมคะ ว่าเขาจะมี flexibility ในเรื่องของความปลอดภัยอะไรให้เราบ้าง
ก็มีเป็นระบบรปภ.บุคคลนะ
ครับผม
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
แล้วอย่างเงี้ยตอนที่เกิดเหตุเองรปภมีประจำอยู่ตามจุดที่ควรจะอยู่หรือว่าจะในรูปแบบไหนยังไงบ้างอะ
ก็มีจุดที่หน้าประตูทางเข้านะครับเป็นจุดหลักแล้วก็ตรงกลางหมู่บ้านอีก1จุดแล้วก็ท้ายหมู่บ้าน1จุด
ครับ
ก็คือมี 3
อืม
มี 3
จุด
ใช่ค่ะที่เป็นป้อม
จุด
จุดละกี่คนคะ
1คนครับ
จุดละคน
แล้วพอเวลาเกิดเหตุนะครับ
แล้ว ครับ
มีคืนหนึ่งเกิดเหตุตอนกลางคืนผมไปตามรปภ.นะครับ
ยังไงคะ
เมาครับ
เมา
อืม
กลิ่นสุราหึ่งเลยครับ
อยู่คาป้อมเลย
พึ่งพาอาศัยไม่ได้นะครับแล้วก็
ครับ
เหมือนกับเวลาคนขาดให้เจ้าหน้าที่รปภ.ใหม่มาเนี่ย ผมถามว่าน้องรู้ไหมหมู่บ้านนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ
ไม่ทราบอะไรมา
หรอ
ไม่ทราบอะไรมาก่อนเลย
ก่อนเลย แล้วเงี้ยจุดที่เกิดเหตุคือบ้านที่ถูก ขึ้นขโมยอย่างเงี้ยฮะกับจุดที่รปภอยู่ห่างกันไกลไหมฮะ
ก็เข้าทุกซอยครับ
เข้าทุกซอย
ครับแล้วก็รปภ.เนี่ย สันดานการขโมยดังขึ้นเนี่ยถ้าลิงก์ไปกับที่ป้อมเขาก็
ครับ
ค่ะ
จะได้ยินแต่ถ้าไม่ได้ลิงก์
ค่ะ
อยู่ห่าง2ซอยเขาก็ไม่ได้ยินนะ
เขาก็ไม่ได้ยิน
ก็ไม่ได้ยินแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ในหมู่บ้านโดนขโมยขึ้นไปกี่บ้านแล้วคะ กี่หลังคะ
10แล้วครับประมาณ 10หลัง
10 หลัง
ครับ
คือ10หลังเนี้ย มูลค่าความเสียหายคือเอาของในบ้านถูกขโมยทุกหลังไหม
ก็
บางหลังไม่มีทรัพย์สินสูญหายค่ะเพราะบางหลังเขาก็ค่อนข้างเก็บเรียบร้อยพอหลังจากที่รู้ว่ามีบางบ้านเริ่มรู้ตัวบ้านแรกๆว่าของหายทุกบ้านก็เริ่มเก็บเริ่ม
บางหลังก็ไม่มีฮะ
ก็เริ่มเก็บ
ครับ
ระมัดระวัง
และโดยส่วนมากที่ก่อนหน้านี้ที่มีการขึ้นไปขโมยเนี่ยเขาขโมยอะไรไปบ้างฮะ
เงินกับทองฮะอย่างพี่คนนี้เป็น
ที่หลักๆค่ะ
อ่ะพี่ท็อป
โดนเลย
ทรัพย์สินส่วนใหญ่ก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆฮะของใหญ่มันจะไม่เอาไปเลยเพราะว่า
เป็นของชิ้นเล็ก
ครับ
ขนออกไปไม่ได้
พี่ท็อปโดนอะไรบ้างที่บ้าน
ของผมทองล้วนๆเลยฮะ
ทองล้วนๆ
กับเงินสดในซองนิดหน่อย
อืม
แตะเอียของแตะเอียปี
แตะเอีย
ครับ
ก่อน
ตรุษจีนเขาคิด
ครับ
โอ้
ว่าพี่จะให้ตรุษจีนแตะเอียเขาหรือเปล่า
น่าจะฮะ
เขาเลยมาหาอย่างนี้
เอาเลยเอาไปหมดเลย
แต่ว่าพวกทีวีตู้เย็น
MacBook ไม่เอา
แม็
เอาไปไม่ได้
ใช่ MacBook
กบุ๊กก็ไม่เอา
ไม่เอาครับทั้งที่เป็นสินค้าเป็น
วางอยู่ก็ไม่เอาค่ะ เป็นมี
มีราคา
ราคามูลค่าสูงมาก
มูลค่า
นี่ไง
ใช่ครับไม่เอาครับ
คือโจรเนี่ยอาจจะคิดอย่างนี้หรือเปล่าพี่อันนี้เดาเองนะว่าเอาไปขายอะเดี๋ยวโดนจับได้
ก็อาจ
ก็
มันสามารถ
จะมีความ
เอาพวก
ตามตัว
รู้
เงินอย่างเงี้ยเอาไปใช้
ได้
อาจจะมีความรู้ครับ
ดีกว่า
อืม
เป็นโจรไฮเทค
อาจจะมีความรู้
หนูถามหน่อยบ้านพวกพี่ๆราคาเท่าไหร่กัน
ค่ะเริ่มต้นที่ซื้อค่ะเริ่มต้น5.3 ล้าน
ครับ
5.3
แพง
อืม
แพงสุดในหมู่บ้านราคาเท่าไหร่คะ
สุดน่าจะประมาณ 8-9 ล้านนะคะแพงสุด
8-9 ล้านนี่มันไม่ถูกเลยนะคือราคาของบ้านแพงขนาดนี้นะ
ครับ
แล้ว
แน่นอนว่าตอน
ก็ต้องมีสัญญาณการขโมยอะในบ้านอะมีไหมคะ
แล้วตอนที่เลือกซื้อบ้านเนี่ย
มี
ค่ะ
facility ที่มีการบอกไปหรือการโฆษณาเนี่ยคือเขาบอกอะไรบ้างทำให้เราตัดสินใจในการเลือกซื้อหลังนี้
ค่ะ ค่ะ ในสัญญาตอนแรกค่ะก็จะมีการขโมยให้ทุกหลังแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ครอบคลุมทุกจุดค่ะถ้าอยากได้ครอบคลุมต้องไปอัปเกรดขึ้นมาเองก็เสียอีกประมาณ 4-5 หมื่น
ครับ อืม
โอ
ถ้าจะอัปเก้รดเพิ่ม
ครับ
แล้วก็จะมีรปภรักษาความปลอดภัย24ชั่วโมงในตอนสัญญาซื้อขายค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วสัญญาณการขโมยที่เขาบอกเราอะ
ค่ะ
มันมีตรงไหนทำไมมันถึงไม่ครอบคลุมคะ
ค่ะหลักๆจะเป็นพวกประตูอะไรส่วนใหญ่ชั้นล่างส่วนใหญ่อะไร
ประตูด้าน
ครับ
อย่างนี้
ล่าง
ใช่ค่ะ
แล้วโจรเขาเข้ามามันไม่ดังเหรอ
ก็คือส่วนด้านบนคือไม่มีเลย
ค่ะ
คะ
โจรเข้า
โจรเข้า
เข้าข้างบน
ชั้นสองฮะ
ข้างบน
อันแน
ปีนเข้าทาง่ชั้นสอง
เก่งไปอีก
เหมือนโจรรู้ว่าข้างล่างมีระบบป้องกัน
ครับ
ก็เลย
ใช่ฮะ
ค่ะ
ไปขึ้นด้านบนแทน
ครับ
ใช่
และอย่างเงี้ยในรูปแบบของสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีใครที่น่าสงสัยบ้างไหมฮะ
ก็ที่ตั้งข้อสังเกตกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่จะเข้าบ้านที่ไม่มีคนอยู่
ครับ
ค่ะ
มันเหมือนแบบมาสบายเลยอย่างบ้านสุดท้ายเนี่ยมา
อืม
ถ่ายอุจจาระไว้ด้วย
ครับ
นะครับ
อย่าบอกนะว่าถ่ายไว้แล้วไม่กด
ก็เป็นที่ ไม่กดครับ
ไม่กด
ไม่กดด้วย
นั่นน่ะเออให้
ค่ะ
ก็
เขารู้ไปอีก
มันเป็นที่แน่ชัดว่ารู้ความเคลื่อนไหวของลูกบ้าน
ครับ
ก็มันก็น่าจะตีวงแคบได้ว่าไม่น่าจะเป็นโจรข้างนอก
ค่ะ
อืม
ก็ต้องเป็นคนในหมู่บ้านล่ะ
ครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครนะครับแต่ว่าถ้า
ครับผม
เออ
ให้สงสัยก็ต้องสงสัยรปภ.นะครับ
ครับ
แต่ว่าคนอื่นก็มีส่วนคนสวนช่าง ที่มาต่อเติมบ้านก็มีส่วนแต่ว่า
อืม
รปภ.น่าสงสัยสุดเพราะว่า จะเป็นคนไปตรวจตาตามซอยต่างๆแล้วอาจจะ
อ๋อ
ค่ะ
รู้อาจจะไม่ได้ทำเอง
ครับ
อาจจะเป็นนกต่อชี้ช่อง
อ๋อ
อืม
พาเข้าพาออกก็เป็นไปได้อันนี้ไม่ได้ไปโทษเขานะ
อันนี้คือสงสัยเฉยๆนะ
ครับผม
ครับ
อยากรู้ว่าบ้านหลังนี้อยู่กันมากี่ปีแล้วคะในหมู่บ้านเนี่ยค่ะพี่รันอยู่มากี่ปีแล้วคะ
รันอยู่มาสองค่ะแต่ว่าบ้านที่อยู่นานสุดที่เคยถามประมาณ6
2 ปี
ปีค่ะ
6ปี
อืมแต่เพิ่งจะเกิดเหตุถูกไหม
ค่ะ เพิ่งมาเกิดเหตุค่ะ
ครับ
ครั้งแรกฮะ
เพิ่งมาหลังจากที่โอเคทางโครงการขายหมดขายหมดแล้วเพิ่งทราบมาว่าเขามีการเปลี่ยนบริษัทรปภ
อืม ครับ
อืม
แล้วบริษัทใหม่ค่อนข้างมาตรฐานค่อนข้างจะน้อยกว่าบริษัทเดิม
ขออนุญาตถามเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับรปภในชุดเก่ากับจำนวนบุคคลแล้วกัน
ค่ะ
ระหว่างชุดเก่ากับชุดใหม่แตกต่างกันเยอะไหมฮะ
จำนวนใช่ไหมคะจำนวนเท่าที่เห็นด้วยสายตาลด
ค่ะ
อืม
ลงค่ะ
ครับ
จำนวนลดลง
ค่ะ แล้วก็การมาตรฐานต่างๆก็จะลดลงค่ะ
การปฏิบัติหน้าที่ก็ อืม
ลดลงทุกอย่างแปลว่าค่าส่วนกลางเราต้องจ่ายน้อยลงไหมเพราะว่า
ลดลงทุกอย่าง
เท่าเดิม
เท่า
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 เดิมเลย
เดิมครับ
เดิม
ค่ะเท่าเดิมเก็บล่วงหน้า1
สตุ้งสตังค์
แพง
ปี
จ่ายประมาณจ่ายล่วงหน้าครับปีละ
ด้วยฮะ
แต่เรื่องนะ
บ้านหลังต่ำสุดก็น่าจะ20,000 บาทต่อปี
ประมาณ 20,000 30,000ต่อ
ครับ
20,000ต่อ
หลัง
ก็คือจ่ายเต็มจ่ายเต็มแล้วก็จ่าย
ปี
380 หลัง
ล่วงหน้าด้วย1
จ่ายล่วง
จ่ายล่วง
ปี
หน้าครับ
หน้าค่ะ
300 กว่าหลังอะหลังละอย่างต่ำ20,000บางบ้านแพงหน่อยเนอะที่เยอะหน่อยก็30,000อัพ
ครับ อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยครับหลังจากที่มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้มีการรวมตัวไปกันไปเกี่ยวกับคุยกับเจ้าของโครงการหรือว่านิติหรือยังฮะ
คุยแล้วครับเรา
เป็นไงบ้างครับ
เขาว่ายังไงอะคะ
รวมตัวลงชื่อกันได้170บ้าน
ครับ
ส่งไปถึงประธานบริษัทนะครับแต่ว่าไม่ถึงมีผู้จัดการโครงการมาดักหนังสือไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วเราขอให้เรื่องหลักเลยเราขอให้เปลี่ยนรปภ.
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเงินของพวกเรานะครับที่
อืม
ค่ะ
เราจ่ายไปไม่ใช่เงินของเขา
ค่ะ
ครับ
นะครับเขาบอกว่าไม่เปลี่ยน
เขาว่าไงบ้าง อ้าวเหตุผลคืออะไรคะ
ขอโอกาส
ขอโอกาสแก้ตัว
โอกาสอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็
อืม
อยากจะบอกว่าถ้ารปภ.ดีนะครับ ก็เอาไปเฝ้าบ้านคุณครับ
ครับอืม
อ๋ออ่ะขออนุญาต
อยากจะฝากเลย
มีอีกเรื่องหนึ่งที่สอบถาม คุณบอกว่าบ้านเพิ่งขายหมดไปเมื่อประมาณปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ปลายปีที่แล้วช่วงนั้น
ปลายปีที่แล้วประมาณปีที่แล้วค่ะ
ปลายปีที่แล้ว บ้านที่เขาเพิ่งขายหมดไปเขามีการเอาช่างข้างนอกมาติดตั้งอุปกรณ์ไหม มันอาจจะเป็นไปได้ไหมอันนี้คือมองฉีกอีกมุมหนึ่ง
ก็เป็นไปได้ครับก็มีการต่อเติมบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้ามาก็ต้องแลกบัตร
อืม
ออกก็ต้องแลกบัตร
อืม
ก็ต้องชัดเจน
ก็ต้องมีการแลกบัตรนะ
บ้านที่เป็นคนเอา ช่างผู้รับเหมามาก็ต้องสแตมป์ตาบ้าน
ครับ
ค่ะ
ชัดเจนว่าบ้านหลังไหนแจ้งช่างเข้ามาซ่อมอย่างเงี้ยครับ
แปลว่าถ้ามีคนภายนอกเข้ามาจะต้องมีการแลกบัตรที่ป้อมข้างหน้าทุกครั้ง
อืม
ใช่ครับ
จะต้องมีสแตมป์ของแต่ละบ้านที่แขกคนนั้นเข้าไปบ้านไหนจะต้องมี
ใช่ครับ
ครับ
ฉะนั้นมีหลักฐานเข้าออกครบ
ครับ
แล้วงี้เห็นบอกว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์แบบนี้และยังไม่สามารถที่จะจับโจรได้ด้วยเห็นบอกว่ามีหลายบ้านเลยมีการประกาศที่จะขายบ้านด้วย
กับบ้านพี่เขานี่แหละครับ
มีบ้านผู้เสียหายด้วย
ครับ
พี่เอาจริงๆ
จะขายบ้านเลยเหรอฮะ
พี่โดนไปเท่าไหร่อ่ะพี่ประกาศขายเลยอ่ะ
ก็ถ้า ก็ มันก็นิดหน่อยฮะแต่ว่ามันไม่สบายใจถ้าจะอยู่โดย ต้องหวาดระแวง
มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
อืม
คือตอนนี้นอนกันไม่หลับแล้วครับเพราะว่าบางบ้านที่มีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เก็บทรัพย์สินส่วน
เออ
มีลูกมีเด็กอะไร
ใหญ่แล้วแล้วก็ บอกกันไว้ว่าถ้าเสียงอะไรคอแคกคอแคกก็เขาอยากจะเอาอะไรไปก็ให้ไปครับ
กลัวเรื่องความปลอดภัย
ล็อกห้องอย่างเดียว
ไม่ต้องออกมา
เออดูเรื่อง
คือแบบ
นะครับ
ของความปลอดภัยของชีวิต
เอา
ครับผมอยากจะทานอะไรในตู้เย็นก็มีให้ครับมี
ก่อนดีกว่าเนาะ ให้เขาทาน
ครับ
เอาไปนะครับแล้วถ้าถ่ายอุจจาระก็ช่วยกดให้ด้วย
เออเราติดป้ายมะ
ก็
เออวันหลังเราอาจจะต้องติดป้ายนะถ้ามาแล้วกดให้เราด้วย
ครับอาจจะต้องทำอย่างนั้น ครับผม
ในเรื่องของคดีความ รวมตัวกันไปแจ้งความทางตำรวจมีความคืบหน้าอะไรบ้างคะ
ต้องถามพี่ผู้เสียหายครับ
เขาก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรมากครับบอกว่า กำลังรอพิสูจน์หลักฐานอยู่
รออยู่
ครับกำลัง มีกลุ่มที่ต้องสงสัยแต่ว่ายังรอพิสูจน์หลักฐานว่ามันใช่หรือเปล่าถึงจะมัดตัวได้
เก็บ ในรูปของคดีทางตำรวจก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานให้
อืม
ครับตอนนี้
ชัดเจน
ยังไม่สามารถระบุได้
ครับและถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะขอทางนิติหรือว่าเจ้าของโครงการได้ขอความช่วยเหลือเขาอยากจะขออะไรมากที่สุด
น่าจะเป็นกล้องวงจรปิดส่วนกลางครับ
ครับ
ที่จะมาติดมันมี28ซอยนะครับ
คือ
ค่ะ
อืม
รปภ.มี6คนในเวลากลางคืน
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ ถ้าจะเพิ่มได้ก็เพิ่ม
เปลี่ยนรปภ.ด้วย
กล้องวงจรปิดนะครับ
ครับ
ให้ได้ทุกซอย28ซอยแล้วก็เปลี่ยนรปภ.ชุดนี้ออกไปนะครับ
อืม
เอารปภ.ที่มีมาตรฐานดีกว่านี้คุ้มค่าที่เราเสียตังค์ล่วงหน้าไป
จ่ายเงินไป
ครับ
1ปีนะครับ
อืม
อันนี้เรายื่นหนังสือไปแล้วให้เหตุผลไปแล้ว
ยื่นแล้วครับ ให้เหตุผลแล้วครับ
แต่ถูกปฏิเสธมา บอกว่าขอปรับปรุง
ครับผม
อ่ะ
เขาบอกไหมคะว่าภายในระยะเวลาเท่าไหร่ถ้าไม่ดีขึ้นแล้วเขาจะเปลี่ยนให้
ไม่ได้บอกครับ
อ้าวงั้นเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป
ครับ
นะคะ ว่าคดีนี้จะไปสิ้นสุดตรงไหน เพราะว่าทางตำรวจตอนนี้ก็พยายามรวบรวมหลักฐานอยู่นะคะ ทาง พี่ๆลูกบ้านทุกคนเนี่ยก็แจ้งไปทางโครงการและ
ถูกต้อง
ต้องรอดู feedback โครงการว่ายังไง
เพราะฉะนั้นเองก็ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะฮะว่านี่คือความเดือดร้อนของลูกบ้านทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เพราะฉะนั้นเองสิ่งที่เขาเรียกร้องมันคือสิ่งที่เขาจำเป็นจริงๆ
ต่อไป ค่ะ ใช่
ในการที่จะรักษาความปลอดภัยและก็ความมั่นใจให้กับลูกบ้านทุกๆ คนด้วย นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับโจรนินจายังไงก็ฝากตำรวจด้วยนะครับในการที่จะรีบจับโจรให้ได้โดยเร็วเพื่อจะได้ความสร้างความสบายใจให้กับลูกบ้านทุกๆ
ใช่ ค่ะ
คนด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณทุก ๆ คนด้วยนะที่มา บอกเกี่ยวกับเรื่อง
พูด คุยกับเราในเรื่องนี้
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึงก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายกันต่อครับ
เฮียขอยาหม่องน้ำตาถ้วยทอง 2493
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 มีขายมานานแล้ว
5เช้าเล่าเรื่อง เล่าทุกเรื่องเด็ด เล่าทุกเรื่องดัง พร้อมสาระเน้นๆ กับผู้เชี่ยวชาญมากมาย ห้ามพลาดกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการ 5 เช้าเล่าเรื่อง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10:30 น.ถึง 11 น.ทางช่อง 5 HD1 กดหมายเลข 1
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง 2493 เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
คุณผู้ชมคะเบรกที่ 3 เรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ หลายคนบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการอักเสบของร่างกาย อักเสบภายนอกเป็นแผลข้างนอกทายาเนี่ยอีกสักพักก็หาย แต่อักเสบภายในจะรู้ได้อย่างไรว่ามันอักเสบ กว่าจะแสดงอาการก็เป็นเยอะแล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรนะคะ ว่าการอักเสบในร่างกายเราจะดูแลอย่างไร และมีวิธีป้องกันอย่างไร ต้องต้อนรับอาจารย์มานิตวราภาคค่ะ
สวัสดี
อาจารย์สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับโดยปกติแล้วร่างกายของคนเรามักจะอักเสบส่วนไหนมากที่สุดครับ
คือการอักเสบเนี่ยมีกระจายไปทั่วนะฮะแต่ถ้าพูดถึงว่า มากที่สุดที่ส่วนไหนเนี่ยเราจะรู้ได้ว่ามันจะเกิดจากอาการปวดก่อน
ปวด
นะฮะอาการปวดเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ก็คือปวดตามข้อ
ปวดข้อต่างๆ
มีคนที่ป่วยเป็นโรคเขาเรียกโรคเกาต์เนี่ย
ครับผม
แล้วก็ปวดตามข้อเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าเขาเรียกว่ากรดยูริก เนาะกรดยูริกเนี่ยมันไม่ได้ หมายความว่ามาจากข้างนอกอย่างเดียวมันมีข้างในด้วยแต่ในปริมาณไม่มากก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่า เราทานอาหารที่เกี่ยวกับที่มีกรดที่เขาเรียกว่ามีสารพิวรีนมากเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันจะทำให้เกิดกรดยูริกเนี่ยมากเกินไป
ครับผม
ค่ะ
พอกรดมากเกินไปมันก็ไปตกตะกอนตามข้อนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็แน่นอนที่สุดในที่สุดแล้วมันก็เกิดอาการเจ็บปวดทรมานนะฮะ
คืออาการปวดตามข้อที่เรามักจะได้ยินโอ้โฮปวดเกาต์ปวดเกาต์ที่ข้อเท้า
แน่นอนมันจะเป็นที่เท้าข้อเท้าก่อนนะฮะ
ครับ
อาจารย์
แล้วก็หลังจากนั้น มันก็ยังมีการอักเสบตามข้อนี้อีกหลายประเภทที่ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเกาต์อย่างเดียวนะฮะ
อืม
มันมีอะไรบ้างคะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ๋อถ้าถามว่ามีอะไรบ้างมันก็จะมีเรื่องของ
อาจารย์
โรคเกาต์
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็อักเสบที่ข้อมือข้อ
อืม
โอ้
เท้านะฮะแล้วก็การอักเสบเหล่านี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งอาการเขาเรียกว่าอาการเจ็บปวดทั้งตอนกลางคืนและตอนกลางวันได้ด้วยนะฮะ
คือปวดตามข้อเลยไม่ว่าจะเป็นข้อนิ้วข้อเท้าข้อศอกข้อมือปวดหมด
ปวดได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นบางท่านก็บอกว่า จะต้องระมัดระวังการทานโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก
ครับ
เครื่องในสัตว์ปีก
สัตว์ปีก
อืม
นะฮะแล้วก็มี
ไม่ทานปีกได้ไหมคะ ทานแต่ตัวมัน
ผักบางชนิด อะไรต่อมีอะไรมันก็เป็นนั่นนะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
แต่อย่างไรก็ตามนะฮะนอกจากการเราที่เราพบแพทย์แล้วนะฮะ
ค่ะ
เราก็ควรจะสนใจเรื่องของการที่เราจะทานอะโลเวล่าไปด้วย
อืม
นะเพราะว่าอะโลเวล่าเนี่ยเขามีสารอาหารที่เขาเรียกว่าไกลโคโปรตีนเนี่ยนะฮะเป็นสารอาหารที่เขามีคุณสมบัติที่ช่วยเรา
ครับ อืม
ในเรื่องการสมานการอักเสบ
อ๋
ค่ะ
และไม่ใช่การอักเสบเฉพาะข้อเท่านั้นนะฮะ
อ ครับ
ยังเป็นการอักเสบอื่นๆอีกด้วย
อืม
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอักเสบที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินอาหาร
ครับ
นะฮะก็คือเรื่องของลำไส้
กรดไหลย้อนงี้ถือว่า
โรคกระเพาะ
และก็กรด
อักเสบไหมครับ
อะไรเงี้ยเหรอคะ
ไหลย้อนนี่ใช่เลยแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องของกระเพาะอาหารนะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะจะมีอาการที่เรียกได้ว่า
เนี่ย
ปวดแสบปวดร้อนแล้วก็เหมือนกับเรียกได้ว่า มัน จะคลื่นเหียนอาเจียนด้วย
คือมันทรมานโดย
ค่ะ
ถูกต้อง
เฉพาะคนที่เคยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะกรดไหลย้อนเนี่ยคือ
กรดไหลย้อน
แสบ
กรด
มันทรมาน
ร้อนกลา
ไหลย้อน
นอนก็ไม่ได้อะ
งอก
ใช่
หายใจลำบาก
ใช่ฮะเพราะฉะนั้น การอักเสบเหล่านี้เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า อะโลเวล่าที่อยู่ต่อหน้าเราตอนนี้เนี่ยเขาช่วยบรรเทาได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงหรือไม่จริงเนี่ยต้องตามไปดูนักวิทยาศาสตร์
ครับ
ค่ะ
ทั้งในต่างประเทศเนี่ยที่มหาวิทยาลัยควีนแมรี่เนี่ยที่ลอนดอนเนี่ยเขาสงสัย ว่ามันมีแต่ในตำราตั้งแต่สมัยกรีกโรมัน
ค่ะ
อืม
ว่าอาการปวดแสบปวดร้อนอยู่ข้างในเนี่ยนะฮะปวดท้องอยู่ข้างในเรื่องการขับถ่ายอะไรก็ดีเนี่ยคนตั้งแต่สมัยยุคโบราณนนนะฮะกรีกโรมันเนี่ยเขาทานอะโลเวล่านะฮะแล้วปรากฏว่าดีขึ้นเขาก็เลยมาทดสอบในสมัย
ค่ะ
อืมครับ
ปัจจุบันที่มหาลัยนี้นะฮะปรากฏว่า ทดสอบกับคนถึง 40-50 คน
ค่ะ
ครับ
และปรากฏว่าอาการปวดแสบปวดร้อนแล้วก็พวกกระเพาะอาหารเนี่ยดีขึ้น
อ๋
อืม
นะก็เรียกว่าไม่เป็นการอักเสบภายในนะเพราะ
อ ครับ
ค่ะ
ว่าการอักเสบเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าอักเสบลึกลงไปจริงๆเนี่ยมันอักเสบไปจนถึงเรื่องของหลอดเลือด
โอ้โฮ
อืม
นะที่เราเคยได้ข่าวว่าทำไมมี สโตรกนะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ฮะทำไมมีอาการที่เรียกว่าโรคหัวใจหัวใจวายนะฮะหรืออาการที่เรียกได้ว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขึ้นมาเนี่ย
อันนี้คือการอักเสบภายใน
ล้วนแล้วแต่มันเริ่มต้นจากการอักเสบ
อ๋อโอ้โหตอน
ค่ะ
นะฮะมัน
นี้รู้สึกเนี่ยผมปวดข้อศอก
ปวดเลยพูดปุ๊บปวดเลยเหรอคะ
ไม่รู้ว่าจริงๆเกิดจากอาการอักเสบภายในหรือเปล่า
<laughs> อาจารย์
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นการอักเสบเนี่ยผมคิดว่านอกจากเรื่องของการดูแลสุขภาพนะฮะทั่วไปการพักผ่อนการทานอาหารการออกกำลังกายแล้วเนี่ยอะโลเวล่าเนี่ยควรจะทานอย่างยิ่งเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอักเสบที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะบางทีอักเสบเนี่ยนะฮะ เราไม่รู้สึกเลยเพราะมันเป็นการอักเสบในหลอดเลือด
อืม อ
นะฮะเพราะฉะ
ค่ะ
ืม
นั้นจึงอยากจะแนะนำนะฮะว่าทุกท่านที่มีปัญหาในการอักเสบปวดตามข้อก็ดีนะฮะมีการอักเสบภายในก็ดีนะฮะเรื่องระบบทางเดินอาหารก็ดีหรือการขับถ่ายก็ดีเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเนี่ยอยากจะแนะนำให้โทรศัพท์มาที่นี่นะฮะที่เบอร์
ค่ะ
0853458833 นะครับแล้วก็ 0853458844 เนี่ยนะครับ มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นอะไร
นะโทร
จัด
คะอาจารย์
สั่ง 2เนี่ยจะแถมไปอีก
เลยฮะ
ซื้อ 2
1 นะ
อืม
แถม1ไปเลย
ถูกต้องรวมเป็น3ขวดนะฮะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
นะครับในราคาที่เรียกได้ว่าประหยัดสุดๆนะฮะก็คือราคา 2,500 บาท
อ่า
2,500 บาทซื้อ 2แถม 1แต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะทดลองก่อนสักขวดหนึ่งได้ไหมฮะ
นะครับ นะ ทด ลองก็ขวดเดียวเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
สั่งไปทดลองก่อนนะฮะเป็นชุดทดลองนะฮะราคา
ค่ะ
1,250 บาทนะฮะโทรมาตามเบอร์นี้หรือไม่ก็สแกน
ค่ะ
QR Code เพื่อสุขภาพของทุกๆท่านครับ
แต่
อาจารย์ขาทานยังไงให้ได้ประโยชน์ดีกว่า
อ๋อทานยังไงนะครับก็คือทานครั้งหนึ่งประมาณสัก2ครั้ง
ค่ะ
เช้าเย็นตอนท้องว่างนะครับ
วันหนึ่ง 2ครั้ง
วันหนึ่ง 2ครั้ง
ครับ
เช้ากับ
เรา
ก็คือ
เย็น
จะแถมไปเป็นแก้ว1ช็อต
ครับ
นะฮะก็คือประมาณ40
ค่ะ
ซีซี
ค่ะ
นะฮะทานตอนท้องว่างแล้วก็สุขภาพโดยรวมแล้วก็การอักเสบภายในก็จะดีขึ้นชนิดที่เรียกว่าจะเกิดความดีใจเลยนะฮะว่าสุขภาพเราดีขึ้นครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนในการที่จะดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของการอักเสบภายในร่างกายอย่างที่พี่ฝ้ายบอกไปก่อนหน้านี้คือภายในเนี่ยเรามองไม่เห็น
ใช
แต่
่
เราควรจะต้องมีการป้องกันหรือว่าการรักษากันไว้ก่อนย้ำกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ซื้อ2ขวดแถม1ขวดในราคาเพียง 2,500 บาทโทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หรือว่าสแกน QR Code ที่อยู่มุมจอโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จัดให้กับคุณผู้ชมเต็มๆเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองใครที่อยากจะดูแลสุขภาพห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่มาบอกเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพแบบนี้ครับขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณ
ครับผม
มากๆเลย
อาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
มานิตค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับซื้อ2ขวดแถม1ขวดย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ครับรายการ5เช้าเล่าเรื่องหมดเวลาลงแล้วนะครับเรา3คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ